สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bass Channel กันอีกเช่นเคยนะครับ หลังจากที่เราได้วาดองศาไปในคลิปที่แล้ววันนี้เราก็จะมาวาดพระเจ้าหงสานะครับ เป็นตัวละครในภาคที่2นะครับที่โผล่ออกมาในเรื่องก้านกล้วย ซึ่งพระเจ้าหงสานี่ครับก็เป็นพ่อของพระมหาอุปราชา เป็นตัวร้ายในก้านกล้วยภาคแรกนะครับ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็ไปลงมือวาดกันเลยครับ พระเจ้าหงสาหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า พระเจ้านันทบุเรง เป็นตัวร้ายในภาคที่2ของก้านกล้วยนะครับ ซึ่งบทบาทก็จะ มีไม่ค่อยเยอะนะครับสำหรับ พระเจ้าหงสา จะเป็นในส่วนของ องซามากกว่านะครับ ที่มีบทบาทในตัวร้ายที่เยอะกว่า เพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่อยากจะวาดรูปเก่งนะครับ ก็สามารถดูคลิปของผมไปด้วยแล้วก็วาดตามได้เลยครับ อาจจะทำให้เพื่อนๆวาดได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมนั่นเอง เอาละครับหลังจากที่เราวาดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเราก็จะมา ลงสีให้กับพระเจ้าหงสาหรือว่าพระเจ้านันทบุเรงเลยนะครับเราก็จะเติมคิ้วแล้วก็ตาไปก่อนนะครับโดยการใช้สีดำนั่นเอง แล้วก็เช่นเคยนะครับก็จะเป็นสีไม้นะครับในการระบายรองพื้นไปก่อนทำให้มันบางๆนะครับอย่าเพิ่งลงเข้มนะทุกคนสำหรับการลงสีไม้นะ โอเคครับ เมื่อเรารู้แล้วว่าเราจะต้องลงสีอะไรบ้าง เราก็จะมาลงให้มันเข้มกันเลยนะครับทุกคน ก็จะประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเข้ามาเยอะๆเลยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นตัวละครอะไรก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับทุกคน คลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย